โอเคครับผมซอสนาตอนนี้อยู่กับเกม RoV กับ Dirak นะครับ ตอนนี้เป็นของ Dirak นะครับ เอาละ แหม เมื่อวานก็ เป็นของเพนวันนี้ก็เป็นของ Dirak เอาละนะ ดูแววแล้วเนี่ย ตอนนี้ น่าจะหมูหมูนั่นเนี่ย หมูแหละหมูใช่ใช่ใช่หมูเลยแหละ ไปดูในเกมเลยดีกว่าไป เป็นหน้าที่เคลียร์เลนที่ดี โอ้โห ฝั่งตรงข้ามนี่เวทป่าฮะ กล้าเวทป่า เจ็บนะเนี่ยกล้าเวทป่างั้นเหรอคิกซี่เอาไงฮะคิกซี่โอ้เจ็บ เจ็บ เจ็บแต่อยากสู้ต่อ ใจมันรักยังไงล่ะ ที่หลังมันพูดไงนะเวลามันพูด ใช่ น่า ภาพแบบธรรมดาทั่วไปนี่แหละดี ขอกลับบ้านก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้ยกับโดดีราวิว อารัมก็อยู่ด้วย อะไรวะคิกซี่ฮะปล่อย skill หนึ่งไปเคลียร์ creep ครับเคลียร์ creep อยากจะกลับบ้านแต่ก็ใจก็อยากสู้ต่อ ไม่ธรรมดาเอ้ยเจออารัมนะ อารัม อะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องมีคอนโดแล้วแหละต้องมีคอนโดแล้วแหละ โดนโดนมันรอดเฉยเลย ว่าน่ะ ว่ารอดอันติของเราได้ยังไงกัน โอ้โห ช่างนะ เราก็ ทำตามใช่เฮ้ย เนยปล่อย skill ไปแต่มันก็ คลิปตัวเล็กตัวนี้ใครรู้บ้างมันทำอะไรได้บ้าง คือ มันเสียเปรียบหรือได้เปรียบกันแน่ไหม มันเหมือนตายยากแต่ก็ มันเท่ากับ3คลิปอะไอ้3ตัวปะ คลิปตัวใหญ่ตัวเมื่อกี้ ไฟนี้มันเราต้องชนะ ไฟนี้เราต้องชนะ อันตีไปครับเมื่อกี้ไม่รู้โดนใครแต่ก็ที่รู้ เราใกล้ตายแถม มานาก็หมด เรากลับบ้านก่อนดีกว่าแม่ ไม่ธรรมดาไหมล่ะ เป็นเกมที่2ที่แบบว่า อะไรวะ เอ้ย teamfight นี้เรานะ เราวิวมันแหละเราวิวยิงต่อเนื่องแต่เราด้วยนะ อยาก ulti ใส่เราวิวมากเลย แต่ ulti เนาะ ulti เลยปุ๊บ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  ยิ่งโดนคิกซี่ไปสิครับท่านเราก็ปล่อย skill ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ้าว อะไรวะ เราวิวกับลูก ตายด้วยลูกบอลของเรา เอ๊ กลับบ้านกันดีกว่า น่าจะโดนอะไรเนี่ยแหละลูกบอลของเราแล้วมันตายเองมั้งน่าใช่ ตอนนี้ผมเอา rune Desolate Spirit แล้วก็ อะไรนะสเตน จะพูดดราก้อนคอเฉยเลย ต้องมีคนตายแล้วล่ะ จังหวะนี้ต้องมีคนตาย โดนลูกด้วย แต่อยากได้อุ้ยอันติเราวิวแม่งน่ารำคาญจัง ช่าง ไงเรา เฮ้ยสวย ก็สวยเลยอ่ะเพื่อน เราทำสวยอยู่นะ ไม่ธรรมดา แม่ จะว่าไปแล้ว เพื่อนเราก็กำลังมาแล้วสินะเนี่ย ช่อง Dark One Channel กำลังจะกลับมาภายในอีก2 วันมั้ง ไม่รู้จะมา ไหมแต่ก็ ใครที่มาช่วงแรกๆที่ผมทำคลิปนี่ก็จะรู้ว่า ช่อง Dark One Channel กับช่องผมเนี่ยจะมาพร้อมกัน ทำคลิปด้วยกันอยู่เสมอแต่ตอนนี้เขาไปเกณฑ์ทหารอยู่ก็ตามนั้นนะครับ เขามาก็น่าจะปั่นป่วนไหมไม่รู้สิ ก็คงน่าจะปั่นป่วนแหละ ปั่นหัวสมองผมเนี่ย จะมาทำไมหรอ <laughs> ไม่อุ้ยนี่ อันตีเราวิวมาอีกแล้วนะเดี๋ยวเพื่อนรับแทนนะ ไม่ธรรมดาจริงๆอะไรขอกินน้ำก่อนนะครับทุกคน เอ้ยคลิปเราเนี่ย เฮ้ย นั่นมันยานี่ใครกล้าทำยานเราวะ อุ้ยเคาน์เตอร์วะเมื่อกี้มันมีการแจ้งขึ้นมาแปลว่าน่าจะแจ้งเตือน ช่างเป็น skill ที่ดีจริงๆเราจะเก็บรักษาสกอร์นี้ไว้707ยังไงล่ะแม่ ภาคภูมิใจ ไม่ตายสักตัว เป็นอะไรที่เอ้ย ตายเลยไหมล่ะ ไอ้ราวิวมันทำเราเสียสกอร์แบบนี้ไม่ได้ เอาไม่ แม่ง สกอร์แบบนี้เราต้องการแบบ เมื่อกี้เทลยิงเรางั้นเหรอ โอ้โหเทลเราป้องกันให้อยู่แล้วเทลยิงป๊อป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 ตาย ใช่ เอาใหม่ก็ได้วะอะไรวะเนี่ยเชี่ย มีอะไรก็ไม่รู้ เศร้าใจ ที่เพื่อนเราได้ฆ่าเราแบบเต็มสูบเลยแบบไม่ยิงไม่พักไม่อะไรเลยครับท่านเมื่อกี้ ท่านผู้ชม จังหวะนี้ไม่ทำ อะไรวะเนี่ยโอ้โหไฟนี้นวลเนี้ยมันจับแล้วเพื่อนเราก็ยิงต่อเรื่อยๆเลยจริงๆ แหมยิเฮ้ย เมื่อกี้อันตีโดนทุกตัวปะเนี่ย จริงด้วย โดนทุกตัว แต่เราได้คิวได้ตัวเดียวนี่นะโอ้โห เราควรได้คอสคิวซี ใกล้จบเกมแล้วสินะ และแล้วก็จบเกม เป็นเกมที่เหนื่อยจริงๆถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์แล้วอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมากในการทำคลิปต่อในครั้งนี้ วันนี้ผม sorcechannel ต้องขอลาไปก่อนวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย ได้